ประเทศญี่ปุ่นนะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ อร่อยทุกรสชาติ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะก็จะมีซอสพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ถ้าอยากจะเพิ่มชีสบวกเพิ่มเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะที่สำคัญทางร้านค่ะทำไมหน้าเราคุ้นๆนะ เราไม่ได้อยู่ร้านนี้นี่ได้ข่าวแล้วและนมราคาพิเศษนะคะใครที่สนใจอยากจะทานขนมอร่อยๆมีรสชาติเหนียวหนึบหนับอร่อยนะคะคลุกด้วยผงถั่วกินข้าวและของข้าวนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะที่พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เดอะมอลล์บางแคค่ะ งานนี้นะคะเป็นงานยกญี่ปุ่นนะคะมาไว้ที่ฝั่งธนค่ะ ก็เป็นงานดอกไม้บานนะคะ ตรงจุดนี้สวยมากนะคะ เป็นจุดเช็คอิน งานจัดนะคะวันที่สองถึงสิบนะคะพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศงานกันเลย ของกินนะคะก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ เป็นสินค้าแนวแนวญี่ปุ่นค่ะ
สั่งได้เลยค่ะเลือกได้นะคะ
โอปันยากิ เอามันม่วงกับสตรอเบอรี่นมค่ะ เอาอย่างละหนึ่งรวมรวมกันได้ใช่ไหม สองชิ้นร้อยค่ะเพื่อนๆ ถ้าชิ้นหนึ่งจะหกสิบนะคะ แล้วก็จะเป็นไส้พวกนี้ชาเขียวคัสตาร์ดถั่วแดงอะไรพวกนี้สี่สิบบาท
ร้านข้าวบัว ยืนรอปากพือนะถ้าเดินผ่านได้กินปลาพือรอแล้วนะทีมงานเราไม่ได้เลย วันนี้นะคะที่มีส่วนผสมของยูสุแล้วก็กลิ่นซากุระหรือว่าใครชอบที่แบบเป็นนิดนึงข้าวบัวที่มีส่วนผสมของ
ค่ะ ซากุเพื่อนๆ
เป็นโตะเซตนะคะ ซึ่งทั้งเซตเนี่ย
ขนมปลานะคะ
ต่างๆนะคะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวสลัดค่ะ
รอบนี้มีผงโรยไหม
มีทั้งข้าวหน้าไก่ย่างซอสเทริยากิหมูย่าง
ไม่มีผงโรยอยากได้ผงโรยข้าว <laughs> ติดผงโรยข้าวเขาอะนะคะห่อที่เป็นสีเหลืองๆอะค่ะขาวๆเหลืองๆอะ
ยี่สิบบาทสำหรับเมนูเบนโตะนะคะหรือว่าสำหรับลูกค้าท่านไหนค่ะที่อยากจะทานเมนูของทานเล่นเขาก็จะมี
ตรงนี้เป็นชั้น จี ค่ะ
ง่ายๆ
My Strawberry Corner นะคะ
ชีสไข่กุ้งเนื้อวากิวราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท แล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาทำสดๆใหม่ๆร้อนๆใครชอบแวะมาชิมกันที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ ร้านนี้ลูกค้ามุงตลอดเวลาเพราะอะไร signature เขาคือน้ำจิ้มซีฟู้ดใครยังไม่เคยได้ทาโกะที่ไม่เหนียว แล้วก็ไม่คาว
อะไรอ่ะอ๋อพิธีกรอยู่ตรงนั้นนะคะ
โปรโมชั่นจัดเต็มนะคะซื้อสามแถมหนึ่ง
เดี๋ยวเราหลบดีกว่า
ลูกค้าท่านไหนนะคะที่มาถึงแล้วโหชิมแล้วติดใจจังเลยอยากซื้อไปทานแป๊บเดียวก็หมดแล้วอยากจะซื้อไปตุนซื้อไปตุนได้นะเพราะว่าเขาไม่มีหน้าร้านออกเฉพาะงานอีเวนต์เท่านั้นนะคะซื้อไปตุนแช่ตู้เย็นไปได้เจ็ดวันค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเวฟด้วยไฟแรง ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีก็จะได้ทาโกะที่มีความอร่อยกรอบนะคะไม่เหนียวไม่คาวเหมือนเดิมอร่อยมากใครที่ยังไม่เคยได้ลองชิมแวะมาชิมกันได้เลยนะคะราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ห้าสิบบาท
มีคนไปกระจุกตรงพิธีกร
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจแวะมาช็อปกันได้เลยนอกจากทาโกะแล้วนะคะก็จะมีจ้อปูค่ะแพ็คใหญ่ๆไซส์โตๆหลายลูกเต็มกระเป๋าค่ะย่างบนกระทะเทปันร้อนๆแล้วก็ปรุงรสด้วยตัวซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะคะก็จะมีรสชาติเข้มข้นเนื้อหมูหั่นเต๋าเนี่ยมีความอร่อยมากทานแล้วเหมือนทานสเต็กค่ะแต่ว่าให้รสชาติที่มีความเข้มข้นเวลาเสิร์ฟค่ะเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับอัวมันฝรั่งนึ่งแล้วก็แครอทนึ่งนะคะทานคู่กันและอร่อยเข้มข้นและอิ่มมากๆจริงๆนะราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทถ้าอยากจะเพิ่มชีสบวกเพิ่มเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะนอกจากตัวหมูแล้วนะก็จะมีขนมด้วยนะคะเป็นไดฟูกุสตรอเบอรี่มาพร้อมกับสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆลูกโตๆเลยค่ะแล้วก็มี top ด้วยคองคำเกลซื้อไปทานเองก็ได้ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากก็ดี ไปต่อกันที่ร้านถัดไป นะคะ ทางด้านนี้เลยค่ะกับร้านอาซาบุซาโบซึ่งเป็นไอศครีมที่นำเข้าจากประเทศ นะคะหรือว่าเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะแล้วก็ที่สำคัญค่ะอร่อยทุกรสชาติยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะก็จะมี soft cream มีสามแบบนะคะสามชิ้นค่ะก็จะมีซากุระมี pink ซากุระมีเนโกะเป็นน้องแมวเหมียวนะคะแล้วก็เป็นน้องหมีคุมะเลือกได้เลยสามชิ้นนะคะจากราคาปกติหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลดราคานะคะเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนอกจากโมนากะไอศครีมแล้วก็ยังมีโมนากะแซนด์วิชราคาเพียงแค่แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นซึ่งทางอาซาบุซาโบะเนี่ยไอศครีมราคาเริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทลูกค้าท่านไหนที่รสชาติวานิลามัทฉะหรือว่าจะรวมรสชาติก็ได้แต่ว่าใครที่ร้านถัดไปกับร้านอาลาคาร์ทนะคะซึ่งวันนี้ทางอาลาคาร์ทเขาก็จะมีขนมหลากหลายแบบให้คุณได้เลือกเลยเริ่มต้นกันที่ด้านนี้นะคะกับมันญี่ปุ่นละห้าสิบบาทเผากันแบบสดๆใหม่ๆร้อนๆหวานนุ่มละมุนได้ค่ะกิโลละห้าร้อยบาทหรือว่าใครอยากจะทาน potato ball นะคะก็จะมีเซตละสี่สิบบาทนะคะแล้วก็จะมีขนมมาพร้อมกับไส้ต่างๆมีงาดำมีถั่วแดงมีมันม่วงนะคะมีถั่วเหลืองค่ะมีสามสิบบาทเท่านั้นลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็แวะมาช็อปแวะมาชิมกันได้เลยที่ร้านนี้ค่ะขออนุญาตไปต่อทางด้านนี้นะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิก M Card ในวันนี้ค่ะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิก M Card แวะมาตรงนี้ เลยลูกค้าท่านไหนคุณสามารถซื้อสินค้าภายในศูนย์การค้าของเราได้นะคะ
ขนมเยอะนะคะ
เมื่อคุณเลี้ยวช้อปปิ้งครบ ห้าร้อย บาท ก็สามารถนำคูปองตัวนี้ไปแลกรับส่วนลดได้เลยทันที หนึ่งร้อย บาท ใครที่เป็นสมาชิก M Card อยู่แล้ว อย่าลืมนำใบเสร็จมาแลกรับคูปองส่วนลดกันได้เลยที่โซนด้านนี้ค่ะ ไปต่อกันที่ร้านสตรอเบอรี่คอนเนอร์นะคะเขาจะมีเมนูผลไม้สดๆ ที่จะมาจำหน่ายให้สำหรับลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ซึ่งวันนี้ขออนุญาตแนะนำเลยนะคะฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นเมนูน้ำผลไม้สมูทตี้
ปลาเส้น
มีทั้งอะโวคาโดอะโวคาโดนมสดด้วยนะคะราคาก็พิเศษเริ่มต้นเพียงแค่
ดังหูซอสนะคะ
หกสิบ บาทเท่านั้น ยังไม่พอค่ะขยับมาทางด้านนี้นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นผลไม้เคลือบน้ำตาลเคลือบช็อกโกแลตมากๆซึ่งตัวน้ำตาลที่เคลือบเนี่ยจะมีความหวานที่ลงตัว เอ๊ะทำไมหน้าเราคุ้นๆนะ เราไม่ได้อยู่ร้านนี้นี่ได้ข่าว เราไปคว้ามาตรงนี้ ยืมตัวมาช่วยให้ขายดี
อืมเพื่อนๆเจอผงโรยข้าว
แล้วก็ขายดีซ้ำสองร้าน ก็ว่าอยู่หันมาขำโซโล่รอเลยนะคะวันนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะทานผลไม้เคลือบน้ำตาลนะคะก็จะมีเคลือบน้ำตาลแล้วก็เคลือบช็อกโกแลตราคาพิเศษค่ะเพียงแค่ไม้ละ
เท่าไหร่คะ ไม่เอา เดี๋ยวพี่มาบ่อย พี่เจอบ่อยพี่เจอบ่อย
หกสิบ
เดี๋ยวค่อยๆซื้อทีละห่อ <laughs>
บาทซื้อไปทานเองก็ได้ซื้อให้เป็นของขวัญของฝากก็ดี แวะมาช็อปแวะมาชิมกันได้เลยวันนี้จัดโปรโมชั่นจากราคาปกติไม้ละ
ไม่ต้องถุงจ้ะ
หกสิบบาท จัดโปรให้เลยสองไม้
เนี่ยเพื่อนๆเอาไปโรยข้าว
หนึ่งร้อย
อันนี้จะแบบว่าเป็นรสต้มยำอะค่ะ
ไปต่อกันที่ร้านถัดไปกับร้านซูชิเกนได วันนี้ทางร้านซูชิเกนไดนะคะก็จะมีซูชิหลากหลายน่ารัก
แต่อันนี้จะเปรี้ยวเผ็ดกันนิดหน่อย มันจะเปรี้ยวทั้งสองห่อค่ะ แต่ว่าอันนี้จะรู้สึกจะนิดจะ
เยอะมากๆซึ่งจัดโปรโมชั่นทุกชิ้น
มากกว่าหน่อย อาจจะมีมีรสชาติเผ็ด
ราคาเพียงแค่ ยี่สิบบาทและยังมีโปรให้อีกนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ซื้อ สิบชิ้นแถมฟรีอีกหนึ่งชิ้น
เวลาไม่มีอะไรกินนะคะโรยๆข้าว ใส่โรยๆข้าวต้ม
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะก็แวะมาช็อปกันได้เลยนอกจากนี้ค่ะทางร้านซูชิเกนไดนะคะก็จะมีสาหร่ายม้วนอบกรอบ ทุกรสชาติราคาเพียงแค่แพ็คละ ยี่สิบ บาท มีรสดั้งเดิมนะคะ มีรสปลาหมึกรสชีสรสบาร์บีคิวรสเผ็ด
องุ่น
นะคะ อร่อยทุกรสชาติเลยค่ะ ชื่นชอบก็แวะมาช็อปกันได้เลยที่ร้านนี้ค่ะ
พี่ๆฟังพิธีกรไปก่อนนะคะลิศพูดแข่งกับพิธีกรไม่ไหว
ไปต่อที่บูธสปอนเซอร์ของเรานะคะกับทาง
อันนี้ดาดายานะคะโอ้โหช็อกโกแลต
อีออนค่ะ ซึ่งวันนี้ อีออนนะคะเขาก็จะมีสิทธิพิเศษให้สำหรับลูกค้าคนพิเศษค่ะซึ่งวันนี้มีสิทธิพิเศษ
สุดยอด
มีส่วนลดมี
เมื่อกี้เห็นร้านข้างนอกอีก
cashback เงินคืนต่างๆ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ของทาง อีออน ได้เลยค่ะ
เครื่องรางค่ะ
ไปต่อที่ ไปต่อที่โซนถัดไปนะคะกับทางไทยประกันชีวิต ซึ่งวันนี้ทางไทยประกันชีวิตนะคะก็จะมีประกันชีวิตสุดแบบยั่งยืน มีแบบแผนประกันที่คัดสรรมาเป็นพิเศษแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อครอบครัวเพื่อวิสาหกิจชุมชนไทย
น้องน่ารัก
หรือว่าอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็ที่สำคัญในวันนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากจะได้กองทุนนะคะหรือว่าใครที่อยากจะได้ประกันชีวิตที่เป็น แบบออมเงินได้ที่นี่ก็มีเช่นเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญค่ะ
นี่มีร้านตรงนี้อีกหน่อย
ประกันชีวิตเนี่ยวางแผนวัยเกษียณก็มี หรือว่าประกันมรดกก็มีใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของไทยประกันชีวิตได้เลยที่โซนด้านนี้ค่ะ
มีดังโงกนะคะ
เอาล่ะไปต่อกันที่ร้านถัดไปนะคะกับร้านซากุซากุซึ่งทางซากุซากุนะคะก็จะเป็นขนมอบกรอบที่ทำจากเนื้อปลา
ซากุซากุ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลองชิมได้นะคะ กรอบอร่อยทานแล้วไม่อ้วนทานแล้วเพลินมากๆ แล้วก็ที่สำคัญค่ะวันนี้เขามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะใครที่อยากจะลองชิมนะว่าขนมที่ทำจากปลากรอบอร่อยแค่ไหนแวะมาชมมากมาพร้อมกับตัวไส้ค่ะที่ใส่ให้แบบเต็มๆคำไส้เยอะไส้แน่นมากๆราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ร้านปลาหมึกค่ะ ฟงนะคะ
สี่สิบ บาทนะคะมีไส้ถั่วแดงคัสตาร์ดชาเขียวช็อกโกแลตไส้พิเศษก็จะเป็นไส้มันม่วงญี่ปุ่นช็อกโกแลต banana นะคะแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่และนมราคาพิเศษนะคะใครที่สนใจอยากจะทานขนมอร่อยๆรสชาติดั้งเดิมสไตล์ญี่ปุ่นทานอย่างนี้แล้วได้กล่องเดียว
เจเจคิวก็อร่อยนะคะ
ได้กล่องเดียวแต่ว่าเขาติดโชว์ค่ะได้กล่องเดียวนะใครซื้อไปทานเองซื้อไปเป็นของขวัญของฝากก็ได้แวะมาช็อปแวะมาชิมกันได้เลยนอกจากนี้ค่ะก็จะมีวาราบิโมจิเป็นขนมญี่ปุ่นที่มีรสชาติเหนียวหนึบหนับอร่อยนะคลุกด้วยผงถั่วญี่ปุ่นหรือว่าจะคลุกด้วยผงมัทฉะชาเขียวรวมไปถึงจะมีคลุกกับตัวช็อกโกแลตนะคะใครที่ชื่นชอบอยากจะทานวาราบิโมจิแวะมาช็อปแวะมาชิมกันที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่ร้านถัดไปนะฮะกับร้านนี้เลย Japan Food Vegetable Export นะคะซึ่งนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นไม่มีสารพิษมากนอกจากองุ่นไซมัสคัทแล้วก็จะมีลูกพลับนะคะแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายใครอยากทานแบบไหนหรือว่าอยากจะลองชิมแวะมาชิมกันได้ที่สำคัญวันนี้นะคะทางสมาคมเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมสุดพิเศษนะคะกับจุ่มกาชาปองกติกาก็ไม่ยากนะคะเพียงแค่คุณเล่นเอ่อเขาเรียกว่าฟิลเตอร์ในไอจี
สุดๆนะคะ
นะคะของทางร้านค่ะถ่ายปั๊บปุ๊บปั๊บแท็กของร้านเรียบร้อยก็สามารถจุ่มกาชาปองได้เลยถ้าเกิดว่าจุ่มออกมาแล้วได้เป็นโลโก้ของทางร้านรับไปเลยกับลูกพับอุ้ย
พิซซ่าพันไม้ค่ะ
จึ้งใจไหมแม่ จึ้งใจมากต้องลองแล้วแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เขามีสติกเกอร์น่ารักน่ารักเป็น Hello Kitty ใครอยากได้ง่ายมากๆค่ะเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ของแบบสอบถามรับสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้กันไปได้เลยค่ะ เอาล่ะไปต่อที่ร้านถัดไปกับร้านคันไซยามาโตะร้านนี้ค่ะเขาก็จะเป็นขนมรสชาติดั้งเดิมสไตล์ญี่ปุ่นแบบแท้ๆเลยแม่ค้าก็สวยจึ้งเวอร์นะคะที่สำคัญทางร้านค่ะเขาก็จะมีเมนู
ทาคุย่านะคะ
signature เป็นขนมซากุระโมจิด้านนอกที่เห็นเป็นสีชมพูเนี่ยเป็นตัวข้าวเหนียวญี่ปุ่นสอดไส้นะคะด้วยตัวถั่วแดงนะคะ top ด้วยใบซากุระที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนอกเหนือจากนี้ค่ะเขาก็จะมีเมนูอื่นๆนะคะเป็นวาราบิโมจิเป็นขนมโมจิญี่ปุ่นสูตรต้นตำรับสไตล์ฮาวายมีดังโงะราดซอสดังโงะสามสีดังโงะคลุกถั่วราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเวลาที่ไหนที่อยากจะทานขนมอร่อยอร่อยรสชาติดั้งเดิมจากญี่ปุ่นแวะมาช็อปแวะมาชิมกันที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ
ไม้หนึ่งนะคะมีร้อสิบเก้าถึงสองร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
ไปต่อที่ร้านถัดไปนะคะกับร้าน Baby Castella and ไทยากิ ซึ่งทางร้านเขามี Baby Castella ลูกปลาน่ารักจังเลยนะคะนุ่มๆหนึบๆอร่อยมากมีหลายรสชาติค่ะมีรสชีสคัสตาร์ดครีมช็อกโกแลตถั่วแดงราคาเริ่มต้นเนี่ยสิบชิ้นอยู่ที่แปดสิบเก้าบาท
อันนี้โตเกียวสวีทค่ะ
จัดโปรโมชั่นสี่ชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีหลายรสชาติให้คุณได้เลือกเช่นเดียวกันค่ะมีคัสตาร์ดครีมมีชีสมีช็อกโกแลตมีถั่วแดงมีเผือกแล้วก็นูเทลล่าอร่อยทุกรสชาติใครอยากช็อปใครอยากชิมแวะกันมาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ
โอ้ทำน่ารักมากเลย อุ้ง
ไปต่อกันที่ร้านถัดไปนะคะกับร้าน
เดินมาทางน้ำตกอะนะคะ งานจัดประมาณอยู่ตรงนี้
ว้า วเป็นปลาซึ่งอร่อยมากๆมีสองรสชาติค่ะมีรสดั้งเดิมแล้วก็รสเข้มข้นใครชอบรสจัดใครชอบรสเบาๆเลือกชิมกันได้เลย
ก็ถ้าอยู่ใกล้หรือว่ามาสะดวกนะคะ จริงๆแล้วมาง่ายมากนะคะเอ็มอาร์ทีหลักสองนะคะสุดสถานีรถไฟใต้ดินหลักสองเลยค่ะ
วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษถุงใหญ่ๆไซส์โตๆแบบนี้นะคะจากราคาปกติอยู่ที่ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้จัด